สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับ teacher นะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้นะคะเรามาเรียนหน่วยที่ 3 เรื่องชาวพุทธตัวอย่างนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ค่ะเราไปศึกษาตัวชี้วัดก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าเรียนไปดูกันเลยค่ะ ตัวชี้วัด นักเรียนชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวกชาดกเรื่องเล่าและศาสนิกชนตัวอย่างตามกำหนดได้นะคะ ต่อมาจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเล่าประวัติและผลงานของชาวพุทธตัวอย่างตามที่กำหนดได้ 2. วิเคราะห์ข้อคิดและคุณธรรมที่ยึดถือเป็นแบบอย่างของชาวพุทธตัวอย่างตามที่กำหนดได้ 3. ชื่นชมและนำคุณธรรมของชาวพุทธตัวอย่างตามที่กำหนดมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา ศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน บทกลอนนี้นะคะ พูดถึงใครนักเรียนรู้ไหมคะ รู้ไหมเอ่ย พูดถึงใครคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนเกี่ยวกับใครคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เรามาดูประวัติความเป็นมาของท่านกันนะคะท่านมีพระนามเดิมว่าสินพระบิดาชื่อว่านายไหฮงพระมารดาชื่อว่านางนกเอี้ยงนะคะท่านพระราชสมภพเมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2277 ตรงกับสมัย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เรามาดูนะคะในช่วงพ.ศ.นะคะว่าท่านมีกิจวัตรนะคะหรือว่าพระราชกรณียกิจในเรื่องใดบ้างนะคะมาดูพ.ศ. 2277 ท่านเสด็จพระราชสมภพก็คือเป็นอะไรคะลูกพระราชสมภพก็คือการเกิดนั่นเองนะคะ ท่านเกิดในพ.ศ. 2277 นะคะต่อมาพ.ศ. 2286 นะคะท่านทรงทำอะไร ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ทองดีที่วัด โกสาวาสนะคะ ลำดับต่อมาพ.ศ. 2290 ทำอะไรบ้างคะท่านทรงบวชเป็นบรรพชาเป็นสามเณรร่วมสำนักกับ สามเณรทองด้วงนะคะก็คือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาพ.ศ. 2310 ท่านตีฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งเมืองที่จันทบุรีกอบกู้เอกราชคืนจากพม่านะคะ ต่อมาพ.ศ. 2304 ถึง 2309 ไปดูสิคะว่าท่านทำอะไร เป็นหลวงยกกระบัดนะคะแล้วก็เป็นพระยาตากเจ้าเมืองตราด เป็นพระยา วชิระปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรนะคะนี่คือยศถาบรรดาศักดิ์ที่ท่านได้ตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นพ.ศ. 2289 ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุในสำนักของพระอาจารย์ทองดี ต่อมาพ.ศ. 2311 สถาปนากรุงธนบุรีนะคะแล้วก็ทำพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ ต่อไปพ.ศ. 2311 ถึง 2313 ทรงปราบชุมนุมต่างๆและรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะต่อมาพ.ศ. 2325 ท่านทรงเสด็จสวรรคตนะคะนี่คือ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆของท่านนะคะ เมื่อตอนท่านทรงพระเยาว์นะคะ พระยาจักรีได้ขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อพ.ศ. 2286 นะคะ เมื่อพระชนมายุได้ 9 พรรษาก็ได้นำไปถวายศิษย์เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ทองดีที่วัดโกษาวาสนะคะ หลังจากนั้นพ.ศ. 2290 นะคะ เมื่อพระชนมายุได้ 13 พรรษาก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรหรือการบวชเณรนั่นเองนะคะ โดยทรงอยู่ร่วมสำนักเดียวกันกับสามเณรทองด้วงหรือว่ารัชกาลที่ 1นะคะ หลังจากทรงลาสิกขาหรือว่าลาศึกออกจากพระนะคะ พระยาจักรีนำเข้าถวายตัวรับราชการเป็นมหาเล็กในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พ.ศ. 2298 พระชนมายุได้ 21 พรรษาก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะ อยู่ในสำนักของพระอาจารย์ทองดี เป็นเวลา 9 ปีนะคะ จึงลาสิกขาออกมารับราชการในกรมมหาดไทยและกรมวังสารหลวง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะคะ หรือว่าพระเจ้าเอกทัตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหลวงยกกระบัด เป็นพระยาตาก และก็เจ้าเมืองตาก และพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรตามลำดับนะคะ ต่อมาพ.ศ. 2310 พม่าล้อมกรุงศรีอยุธยา พระยาตากได้ตีฝ่าวงล้อมหนีพม่าไปตั้งมั่นที่จันทบุรี และได้รวบรวมผู้คนจัดเป็นกองทัพนะคะ ยกมาต่อสู้กับพม่า และท่านก็สามารถกอบกู้เอกราชได้สำเร็จนะคะ โดยใช้เวลาแค่เพียง 7 เดือนเท่านั้นนะคะ พระยาตากเก่งไหมคะนักเรียน ท่านทรงเก่งมากนะคะ แล้วก็มีความกล้าหาญมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียน หลังจากที่ท่านกอบกู้เอกราชแล้ว พระยาตากก็ได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะคะ และปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2311 นะคะ ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4แต่คนทั่วไปมักจะเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระบรมราชาที่ 4 นะคะกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือ คนคนเดียวกันนะคะกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถนะคะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นและอดทนสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับ อาณาจักรไทยได้นะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะท่านทรงเป็นชาวพุทธที่ศรัทธา มั่นคงในพระพุทธศาสนา ดังศิลาจารึกนะคะที่ปรากฏณ ศาลาพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณราชวรารามนะคะที่กรุงเทพมหานคร ว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่พระศาสนาสมณพุทธ ให้ยืนยงคงล้วน 5,000 ปี สมณพราหมณ์ทีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนา อยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันนะคะอันนี้จะเป็นบทกลอนย่อๆนะคะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ teacher ก็ได้เอามาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ teacher ก็จะมาสรุปนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องพระสงฆ์กันที่เราเรียนไปนะคะก็จะเป็นพุทธสาวกนะคะศิษย์ของพระพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นะคะก็ตอนที่ พระพุทธเจ้ายังไม่ตายนะคะนักเรียน มีใครบ้างมาดูกันสิคะ คนแรกก็คือสามเณรสังกิจจะใช่ไหมคะ บวชเป็นสามเณรในสำนักพระสารีบุตรเมื่ออายุกี่ปี7ปีนะคะแล้วก็เป็นสามเณรที่มีความกล้าหาญและมีความรับผิดชอบนะคะ อันนี้ต่อมาก็จะเป็นชาวพุทธตัวอย่างนะคะชาวพุทธตัวอย่างนี่ก็คือ เป็นสาวกนะคะที่ทำไมคะนักเรียนปฏิบัติแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าได้ ตายไปแล้วนะคะหรือว่าได้ปรินิพพานไปแล้วจะมีใครบ้างมาดูกันนะคะก็คือบุคคลที่นับถือพระพุทธศาสนามีชีวิตอยู่หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะคะ มาดู คนแรกเลยนะคะก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะท่านเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงในด้านความมีเมตตาบารมีนะคะ ต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความปราดเปรื่องสามารถและก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นอดทนและศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนามากนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะนักเรียนเราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำอะไร ทำการบ้านกันนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่44 45 ตอนที่1นะคะให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งมาให้ teacher เรียบร้อยนะคะนักเรียนคนไหนที่ตามงานยังไม่เรียบร้อยก็ให้ตามงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ออกจากบ้านนะคะไม่ไปวิ่งเล่นนอกบ้านนะคะ เวลาเรา จะไปซื้อขนม นะคะเราก็ต้องสวมแมสแล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะให้มันฆ่าเชื้อโรคนะคะที่ติดมากับนิ้วมือของเรานะคะ วันนี้ teacher ขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนตั้งใจ อ่านหนังสือนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ